ล่าค่ะ
มาแล้วค่ะพี่ใหญ่ในห้องที่สองนะคะ
ขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงของเราด้วยครับ
ขอขอบคุณผู้ปกครองนะคะที่ให้ความร่วมมือนะคะในการถ่ายรูปนะคะขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ
ดูน้องดิ ทำไมคนนั้นร้องไห้อ่ะ ไม่มีคู่เหรอ
ผู้แสดงพร้อมไหมคะ สวัสดีค่ะ ด้านหน้าเลยลูกขอเพลงด้วยค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงของเราด้วยครับ
เสียงปรบมือคือกำลังใจนะคะท่านผู้ปกครองที่จะมอบรางวัลมอบของขวัญให้กับบุตรหลานของท่านเชิญเลยนะคะ น่ารักมากลูก อย่าปล่อยนะลูกปล่อยแล้วมันลอยนะลูกอย่าปล่อย ค่ะลงด้านนู้นเลยนะคะ คุณแม่ส่งด้านหน้าแล้วลูกรับหน่อยลูกรับหน่อยนะคะรับของรางวัลลูก